ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้เราจะมากินข้าวเย็นกันที่บ้านเจ้นุชนะครับ ผมมาตามโค้งสุดท้ายของเจ้นุชนะครับเนาะย้ำมาตัวเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผีย้ำมาตัวเดียวนะฮะครับแนวทางของเจ้นุชจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
เดี๋ยวหาเก้าอี้ก่อน
ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากให้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ผมวันนี้เรามากินข้าวเย็นบ้านเจ้นุชนะครับ วันนี้มากันหลายช่องนะครับ ผมวันนี้ขอฝากท้องกับเจ้นุชสักวันนะครับเนาะโอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของเจ้นุชครับ
ค่ะ
ของพ่อเพิ่นเปิด
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับเจ้นุชครับ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ย เสียดายงวดที่แล้วบ่เข้าเนาะ
อืม
มันหลุดเนาะ
อืม
อันงวดนี้คือว่าฝันคักฝันแขนแท้ มื้อนั้น
อัน เดี๋ยว
ปอบมาหาอีกบ่ อ้ายขอให้ทวนแหน่
ฮ้วยอั่น
คือรู้ยินข่าวว่าปอบ
ไม่ใช่ปอบผีบรรพบุรุษ
อืม
โอ้ ติ
เออ
แม่น
โอ้ย
อ้าว
แม่แม่
ขออภัยหลายๆเด้อ
พ่อแม่
คือ
เจ้นุช
มา
คือว่าเจ้นุชสิเลี้ยงข้าวแลงก่อนซั้นดอกหวา
เอ้าก็ยังเลี้ยงอยู่เดะ
อืม
พากันกินแล้วบ่แม่นบ่
โอ๊ะ บ่แหล้วเนาะ เพิ่งมาฮอดบ่ทัน
อืม
ค่ะ บัดนี้ เอ้า เจ้นุช ไอ้ คือว่าเข้า มางวดที่แล้วก็บ่เข้าเนาะ อั่นเพิ่น
จ้า
โอ้ เป็นแม่ที่เสียไปแล้วบ่ คือว่ามานอนนำเป็นจั่งใด
จ้า
เป็นฝันหรืออีหลีค่ะ
โอ้ ก็หลับหลับตื่นตื่นนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นมันเป็นลักษณะใดเว้าให้ฟังอีก
อืม
เพิ่นก็มา
แหน่ค่ะ
โกนใส่หูสามเที่ย ตืดตืดตืดอยู่สามเที่ย
เป็นเสียงผู้เฒ่า
แม่น
อืม
สอง สักพักหนึ่งนอนไปอีกสักพักหนึ่งเสียงดังขึ้นมาอีก อ้าว จั่งใดก็มานอนนำเด้อวะ
อืม เพิ่นมา
วันพระด้วยนะ
มานอนนำวันพระ
อืมวันพระซั้นแหมมื้อนั้น
แม่นวันพระมื้อนั้น
โอ้ยขนลุกค่ะพี่น้อง
ก็ดายเนาะ
แล้วบัดนี้ถามแหน่ค่ะ
วันพระ
คือว่าฝัน ฝันเมื่อคืนนี่บ่ ฝันอีกบ่
ฝันอีกอันนี้
ฝันได้แค้นได้คักได้คู่เดียว เป็นจั่งใดเว้าความฝันให้ฟังแหน่ค่ะ
ขึ้นไปฝันไปเที่ยว จักไปเที่ยวไสดอกบ่รู้คือกัน ไปเที่ยวนะ
อืม มี มีผู้มาพาไปเที่ยวบ่
มีไปไปนั่นล่ะ
โอ้
ไปตอนแรกก็ไปก็บ่ทันได้เห็นไผดอก
อืม
ก็ไปผู้เดียวนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นไปเจอ อั่น เขาเจ้านะ รู้จักกันนั่นนะ
เออ ๆ
อืม
ไปเจอ อั่น เจ้าของซุปเปอร์หนองหานนั่นนะ
อ๋อ อืม
เลาอั่น
อืม
จั่งใดดอกไปเห็นเลา
อา
เห็นเลาอยู่ อั่น ปั๊มน้ำมันนั่นนะ
อืม
ค่ะฝัน
เลาก็เลยว่า โอ้ นุชว่าซั้น โตมาหยังว่าซั้น
อืม
เอ้า หนูก็มานี่ล่ะเฮีย เลาว่าจั่งซี้
อืม โอ้ เลาก็มาเล่น เลยเลาเอิ้น
จ้า
เอิ้นไปนำติ
ไปพ้ออยู่ปั๊มน้ำมัน
เออ
อืม
จ้า ปั๊มน้ำมัน
อ๋อ ไปเติมน้ำมันบ่ค่ะ
อืม
ความฝัน
แม่น ไปเติมน้ำมัน
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อั่น ไปเที่ยวนำ อั่น เฮียบ่ว่าซั้น เฮียซื้อรถใหม่เดะว่าซั้น
โอ้โธ
อื
เพิ่น่ว่า
ม
อืม
Fortuner งามบ่ งามอยู่เฮียเลาว่าจั่งซี้
โอ้
โอ้ เห็นรถใหม่เพิ่นพร้อมงาม
แม่นเห็นรถใหม่เพิ่นเลย ได้ขี่รถนำเพิ่นเลย
อื
เออ
รถใหม่คันเนี้ย
ม
อืม
อืม
ก็เลยถามเพิ่น เลยถามเพิ่น เพิ่นก็เว้ากันไปเว้ามาบ่แพงดอกนุชว่าซั้น ห้าเจ็ดว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
ห้าสิบเจ็ดบาท
เพิ่นว่า เออ ห้าสิบเจ็ดว่าซั้นเลาว่าจั่งซี้แหม
รถคันนั้นน่ะ
แม่น
บ่แพง เอ้า คือถูกแท้รถอิหยังบาดนี้
บ่แพงดอกห้าเจ็ดว่าซั้นเลาว่าแหม
เออ
บ่แม่นเพิ่นบอกเลขบ่บาดนี้
เอ้า ก็ยังว่าห้าเจ็ดตัวเดียวยังว่าเมื่อคืนนี้
โอ้ สะพอว่าฝันได้
ก็เลยว่าโอ๊ยเลยว่าจั่งซี้ได้ตัวเดียวยังว่า
ตัวเดียวอะ
ถึงว่ารีบเรียกทางช่องมาเลยเนาะ
แม่นก็เลยมัน
อืมว่าสิบ่บอกแล้วเดะนี่ เนาะ
<laughs> ว่าสิบ่
มัน
ว่าสิอำไว้ผู้เดียวแม่นบ่
ว่าสิบ่บอกเดะนี่
ว่าสิบ่บอกกัน
<chuckles>
ว่าสิบ่บอกแล้ว
เออ
เออ
อดเว้าบ่ได้ฝันคักฝันเป็นโตคักเนาะ
เออ
โอ้ ได้ห้าเจ็ดบ่แพง บ่แพงดอกนุชห้าเจ็ดว่าซั้น เว้าคำนี้ เอ้า
เออ
คือถูกแท้เฮียว่าซั้น บ่ บ่ มันบ่ มันบ่แพงดอกเลาว่าห้าเจ็ด มีแต่บอกว่าห้าเจ็ดตัวเดียวสองตัวนี่แหม
เออ เออ
เฮียเลาบอกแหม
อืม
อ๋อ
เลาว่าโอ๊ย
อืม
ว่าซั้น เจ้าคือถูกซื้อ อั่น ซื้อรถใหม่หลายคันแท้เฮียว่า โอ๊ย ว่าอยากได้ก็ซื้อไปเลาว่า
เออ
อืม
Fortuner แหม คันบักอย่างงามหนึ่งแหล้วของเลา
อืม
ได้ขี่นำเลาไปอีกต่างหาก
โอ้
ได้ขี่นำได้คุยกับเลานำ
อัน อันนี้คือว่าฝันว่าซั้นเถาะ
จ้าฝัน
เป็นความฝัน
โอ้ เป็นความฝันเด้อพี่น้องบ่แม่นเรื่องจริง
นี่อันนี้คือความฝัน
รถอิหยังสิมาถูกแท้เนาะ ห้าสิบเจ็ดบาทว่าซั้น
เอ้าก็ยังว่า
สิบ่มาห้าเจ็ดซะบ่เจ้
เอ้าเพิ่นบอก บ่แม่นเพิ่นมาให้โชคบ่จั่งว่า
แม่น จั่งว่าบ่แม่นฝันเลขบ่ บาดนี้ อั่น แม่ที่มานอนกรนใส่หูนี่ เพิ่น เพิ่นเสียได้โดนแล้วบ่คะ แม่เจ้นุช
แม่น เลา เลาตาย เพิ่นตายปีสี่สิบสี่แหม
อืม โดนแล้วตั่วหนิ
แม่นยี่สิบเอ็ดปี ยี่สิบสองปีแล้วบ่
บาดนี้ อั่น อายุเพิ่นจักปีล่ะค่ะ
แปดสิบพู้นแหล้ว
แปดสิบปี
ผมก็นานแล้วเนาะ
แปดสิบ เออแม่น
เพิ่น
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
แม่น
บ่ อายุแม่เพิ่นแหม อั่นแปดสิบ
นั่นแหละ
แปดสิบ
ปีเพิ่นเสียน่ะ
ตาศรี ตาศรีก็แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
อืมมาจักคนหนิ
แม่น
มาผู้เดียวมาสอง
อันนี้มาผู้เดียว
โอ้ แม่มาผู้เดียวอายุแปดสิบปี
แม่น
ค่ะ อายุแปดสิบปีมาผู้เดียวค่ะ
อือ
นี่คือเจ้นุชเพิ่น ว่าสิบ่เว้าก็อดบ่ไหวเนาะเจ้นุชเนาะ เอ้า ฝันได้ตัวเดียวขะหล่อขะหล่ออือ
ว่าสิเว้าเว้าหั้นล่ะมันก็เลย โอ๊ะ
มันคือฝันเป็นโตคักแท้ว่าติ
อ้าว ก็ยังว่าคือมาเป็นโตแท้ ก็เลยว่า โอ้ ลองเบิ่งน่ะ
ห้าเจ็ดตัวเดียวเนาะ
ห้าเจ็ดตัวเดียวฝันเมื่อคืนนี่
ห้าเจ็ดว่าหนิ จ้า
เอ้า ถูกบ่ถูก
ถูกอุบาทว์เนาะว่าซั้น ห้าเจ็ดว่าซั้นว่า โอ๊ย
หัวขวัญ
รถอิหยังมาถูกแท้เลาว่าจั่งซี้
ถูกที่สุดในสามโลก <chuckles>
เออ ความฝันเด้อค่ะนี่ คันแม่นความจริงคือสิ
ความฝัน
อั่น เต็มเรือนเบิกทรัพย์แล้วล่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> ได้ขี่ขึ้นไปขี่พู้นน่ะ
โอ
ค่ะ
ป๊าด งามแท้เฮีย
้
ว่า
ได้ขี่รถเขาพร้อม
งามบ่ได้ขี่รถเพิ่นนำเลย
เอ้ามัน
เลยคุยกับเลาหั้นล่ะ แล้วเลาก็บอก เลาก็เลยว่า โอ้
อืม
เฮียซื้อใหม่นุชว่าซั้นว่า
อือ ๆ
ก็เลยขึ้นไปเล่นนำเลาในรถนำเลา คุยนำเลาหั้นล่ะ บ่แพงดอกห้าเจ็ด
ค่ะ
เลาก็เจ้าว่าห้าเจ็ดจั่งซี้
อื
ค่ะ เจ้นุชฝันดีก็เว้าให้
ม
เนาะ
ฟังเป็นแนวทาง
ตัวเดียว
ก็มี อื้อตัวเดียว
ตัวเดียว
เม็ดเดียวเลย
ห้าเจ็ด อย่าลืมอายุแม่เลาแปดศูนย์
แปดศูนย์
ตัวกันไว้ แปดสิบปีเนาะ แปดศูนย์ ศูนย์แปด ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ตั่วเลขเพิ่น
อืม
ค่ะ ก็สำหรับเลขเจ้นุชก็ถือว่าบ่ บ่หลายเนาะ ฝันเมื่อคืนนี้เน้นเน้นไปเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่เนาะเจ้นุช
บ่บ่หลาย แม่น ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ล่ะเน้นว่าติ
เน้นตัวนี้ล่ะ เห็นล่ะ
คิดว่างวดนี้สิเป็นตาเข้าบ่ค่ะ เลข
ห้าเจ็ด แต่ว่า โอ้ คืออยู่เดะล่ะ
คืออยู่เดะเนาะ
แม่น
ฝันคักฝันแค้น
มันเห็นโพดแหม
อืม
ได้คุยโพดแหม ห้าเจ็ดบัดนี้
อืม
รถ Fortuner ยังบ่ถูกแท้ ห้าเจ็ด ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
อ้าว มันก็ราคานี้ล่ะนุชเอ๊ย ห้าเจ็ด
ค่ะ
ว่าซั้นเลาว่า
เจ้นุชก็ให้เป็นแนวทาง พ่อแม่พี่น้องก็พิจารณามักก็จั่งตามเนาะเจ้นุชเนาะ
แม่น
ค่ะ ก็มีโอกาสเข้าโอกาสหลุดก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
จ้า
ค่ะก็บ่ได้การันตีว่าสิออกตัวนี้ล่ะ เราก็บ่ได้การันตีเนาะ ผู้หมุนเพิ่นอยู่กรุงเทพพู้นเนาะ
แม่น <chuckles>
เออแต่ว่าฝัน
อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทาง
พอได้ดึงลอตเตอรี่เนาะ
แนวทาง
ครับ
เจ้นุช
ครับ
จ้า
ค่ะ เจ้นุชก็สิไปดึงตัวนี้ล่ะ เพิ่นเว้าสู่เราฟัง
ครับ
ค่ะ อาจสิว่า อั่น เรา อั่น นั้นเนาะ ก็เว้ากันตามตรงคือ มันก็หลุดมาสองงวดแล้ว
ครับผม
ค่ะ แต่ว่างวดนี้มักแรงแม่นบ่ค่ะงวดนี้
มาทวงแชมป์คืนนะวะเจ๊
อืมเอาให้มันได้เด้องวดนี้เจ็ดห้าห้าเจ็ด
แม่น สิทวงคืน <chuckles> ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
เออ
นั่นแหล้ว
บ่ถูกก็ช่างเจ้นุชอยากบอกคือเก่าเพิ่นว่า
แม่น <laughs> อยากบอกคือเก่า
<laughs> เนาะ อยากบอกแหมเออ มักก็จั่งตาม บ่มักก็บ่ตามเนาะเจ้นุชเนาะ
<chuckles> ว่าสิบ่
ค่ะ
ว่าสิบ่บอกอยู่เดะ ห้าเจ็ด เจ็ดห้านี่
เออศูนย์แล้วว่าติ มันบ่เข้าดู๋หลายว่าติ
<chuckles>
ค่ะ เอา
ว่าสิบ่เว้าแล้วเมื่อกี้ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ว่าสิบ่บอกอิหยัง
<laughs>
มันก็อดบ่ได้ <chuckles>
ว่าแล้วนั่งกินข้าวนำกันอดบ่ได้พี่น้อง
<chuckles> อืม เออ
ฮ้วย ก็ลองเบิ่งตั่วเนาะ อั่น ห้าเจ็ดตัวเดียว แต่อย่าลืมอายุ อั่น แม่เพิ่นเด้อ แม่เพิ่นมานอนกรนใส่หูน่ะ
เออ
แปดสิบปี
โอ้ แปดสิบ ติ นั
จ้าอัน
แปดสิบ
อัน่นี้ฝันบ่หรือครึ่งหลับครึ่งตื่น
น
ว้าย อันนี้หลับ ๆ ตื่น ๆ นั่นล่ะ
โอ้ อันนี้เป็นหลับหลับตื่นตื่น
อืม
แม่น
สิฝันก็บ่แม่นว่าซั้น
พอเคลิ้มเคลิ้มหลับอะมาเลย
อืม อืมอือๆ
โอ
มาปืดปืดใส่ข้างข้างหูเอ้า
้
อืม
กูคือบ่ทันนอน เสียงผู้ใดมาโกนข้างข้างหูกูวะ
อืม
บ่แม่นสิมาบอกเลขบ่
<chuckles>
จั่งว่า
เออ ชุดนั้นเพิ่นว่าอิหยังเกาะ คือทุกข์คือยากแท้เพิ่นว่าบ่ เพิ่นมาหา
มึงคือทุกข์คือยากแท้ว่าซั้น
เพิ่นว่าให้เจ้าน่ะ
ป่ะป่ะป่ะ ว่าซั้นกูสิพาไปว่าซั้น
อืม
ไปไสล่ะ
อืม
ไปนำหั้นแหล้ว
อืม
โอ้ สิเอาไปนำ
อืม
มันคือถูกยากแท้
ว้าย อย่าฟ้าวไปเดะ สิบ่มีผู้บอกเลข
<chuckles>
<chuckles> บัดนี้ไป
<laughs>
เออ
คือจั่งไปอีกภพหนึ่งอะเนาะ
เออ
โอ้ ไปโลกวิญญาณติหนิ
บ้านเลาหลังบักใหญ่เดะ
โอ
หลังให้ญ่
อืม
บ้านอยู่กับตาศรีสองคนนั่นล่ะ
อืม
อืมอืม
เลาก็มีครอบครัวใหม่เนาะ เลาก็บ้านเลาค้าขายแหมขายของชำเต็มอยู่
โอ้
โอ้ ไปอยู่อีกโลกหนึ่ง
อืม โอ
แม่น
้
บัดนี้เลาก็เลยบอกว่า
อืม
เลาก็เลยเฮ็ดแกงหน่อไม้อิหยัง เฮ็ดให้กับข้าวกับน้ำให้กิน
เออ
เออ ในความฝันน่ะ
อืม
ได้กินบ่ล่ะ
ได้กิน
แซ่บบ่
โอ๊ย แซ่บหลาย
อิ่มบ่
โอ
เออ อิ่ม
้เข้าแล้วซั้นน่ะ
ติ <laughs> เออเข้าแล้ว
อือ
เลขเข้าแล้วอืม
ค่ะเอา
อิ่มคือหยังหนิโอ้
อืม
กินนำเลาดู๋เดะไป
อือ
เออ ๆๆ
ไป ไป ไปกับเลาดู๋ดู๋เดะ
โอ้
โอ้ย อย่าเอาไปอยู่นำเด้อ
อืม
บ่มีผู้บอกเลข เอฟ ซี เดะนี่
<chuckles>
เอ้า อีหลีเลามาดู๋ดู๋แหม
ทุกข์ยากหลายแม่สิเอาไปอยู่นำแล้วว่าซั้น
อืม เอ อ
โอ้ย
เออเลา เลามาดู๋ดู๋เดะ
อืม
มาเข้าฝัน
อืม ๆๆ เออ
ค่ะ
ลางเที่ยก็มาหม้องวัดเทพนิมิตนี่แหมมา
อืมฝันติ
อืม
โอ้ ก็ฝันแหล้ว เลา เลาก็เผาอยู่นี่เนาะ
อืม ๆ
เทิงผัวเทิงเมียเลาเลย
อืม
ๆโอ
เลามา
อ
้
นั่งอยู่
ืม
พันนั่งอยู่หม้อง อั่น คือจั่งคูสานี่แหม
เออ
อืม
พูนว่า มึงก็ไปพู้นเด้อว่าซั้น ถ้าสิ
ไปไส
ถ้าสิไปบ่ ถ้ามึงสิ อั่น ไปบวชอีหลีมึงก็ข้าม ข้ามป่าไปนี่ ข้ามป่านี่ไปเด้อว่าซั้นเลาว่าจั่งซี้
โอ้
เออ เลาว่า
เพิ่นอยากให้ไปบวช
เออ เลาบอก
อืมค่ะเอา
เลาก็พาไปกินข้าว อิ่มซุเที่ยเที่ยเลาพาไปกินข้าวกินน้ำก็ดาย
เอาเข้าแล้วล่ะเลขคันกินอิ่มปานนี้โชคดีอยู่ดอกเจ้นุช
โอ้ เลากิน เลากิน
ค่ะ ห้าเจ็ดเด้อเนาะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดกับแปดตัวกันเนาะ แปดศูนย์เนาะ
แม่น
ค่ะ เอาขอบคุณเจ้นุชเด้อค่ะเด้อ ค่ะ จั่งใดก็อายุ
ครับขอบคุณ
จ้
มั่นขวัญยืน
ครับเจนุชครับ
า
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้นุชนะครับผม รถคันนี้ถูกที่สุดในโลกเลยนะครับรถราคาห้าสิบเจ็ดบาทนะครับผม ครับเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมรถราคา Fortuner ราคาห้าสิบเจ็ดบาทนะฮะ
โอ้ เจ้นุชเพิ่นฝันเนาะ
ของเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเจ้นุชเนาะ ครับอ่าส่วนแปดศูนย์นี่ก็คือบ้านอ่า
อืม อายุแม่
อายุ ของแม่เจ้นุชนะครับผม ก็มีห้าเจ็ดกับแปดศูนย์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับงวดวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หนึ่งเมษาค่ะ
ก็ขอ นะหนึ่ง
หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ขอให้ พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ